รถโดนน้ำแล้วเกิดอาการวูบดับเกิดได้จากสาเหตุอะไรได้บ้างนะครับ จากมี คอมเมนต์ถามเข้ามานะครับว่า เค เอส อาร์ โดนฝนแล้ว มีอาการวูบดับสตาร์ทไม่ติดอะไรประมาณนี้ก็ ทำไมเวลาเราทำคลิปลงไปท่านไม่ดูท่านก็เข้าไปเม้นเม้นในคลิปที่เกี่ยวกับรถโดนน้ำแล้ว เครื่องยนต์สะดุดวูบดับแต่ทำไมท่านไม่ไปทำตามคลิปแล้วก็ถามถามเข้ามาซ้ำๆนะครับถามเข้ามาก็ไม่มีใครตอบได้หรอกเพราะว่ารถไม่ได้อยู่กับช่างรถไม่ได้อยู่กับเรานะแต่ว่าเราจะแนะนำให้คร่าวๆอันดับแรกเลยรถโดนน้ำนี่ สวิตช์ run off มันช็อตหรือเปล่า นะอ่าประเด็นที่สองสวิตช์กุญแจช็อตหรือเปล่านะครับอ่าประเด็นต่อมาเนี่ยน้ำมันลงถังหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นรถคาบูรถหัวฉีดอ่าถ้าเป็นทรงผู้ชายเนี่ย O-ring ตัวนี้สึกน้ำลงถังเรียบร้อยครับน้ำลงไปข้างล่างที่ก้นถัง ก๊อกหรือว่ากรองน้ำมันจะดูดน้ำมันจากก้นถังขึ้นมาก็เรียบร้อยมีอาการวูบสะดุดดับอ่าลำดับต่อมานี่ปลั๊กหัวเทียนเนี่ยมันจะมีลูกยางอยู่พวกนี้ให้ไปทำการนะ ให้ไปทำการ เปลี่ยนซะปลั๊กหัวเทียนมันแตกหรือเปล่าที่เหลือก็เป็นเรื่องของสายไฟช็อตไหมอ่าสายไฟช็อตไหมความที่จะหาสายไฟมันช็อตหรือเปล่านะครับเมื่อโดนน้ำก็ถอดชุดสีออกทั้งหมดเลย ทำการถอดชุดสีออกทั้งหมดเลยพอถอดออกสตาร์ทเครื่องก็ฉีดน้ำใส่โดนตรงไหนแล้วมันวูบดับคุณก็ทำการแก้งานเก็บงานตรงนั้นไปนะครับอ่าลำดับต่อมาลำดับต่อมาในเรื่องของลิ้นเร่งหรือว่าคาบูหรือว่า หัวฉีดนะตรงลิ้นเร่งมันจะมีแป้นลิ้นเร่งนะอ่าแป้นลิ้นเร่ง เนี่ยพวกแป้นลิ้นเร่งที่มันต่อกับอ่า แป้นลิ้นเร่งที่มันต่อกับเครื่องแป้นลิ้นเร่งที่มันต่อกับตัวลิ้นเร่งนะครับถ้ามีจุดรั่วมันก็ดูดอากาศเข้าอ่าดูดน้ำเข้าได้เช่นเดียวกันดังนั้นคุณก็ไปแก้ทั้งรถคาบูแล้วก็รถหัวฉีดนะแล้วก็หม้อกรองอากาศน้ำมันเข้าทางหม้อกรองอากาศได้ อ่าน้ำเข้าทางหม้อกรองอากาศได้นะ อ่าถ้ายางไอดีหรือว่าท่อไอดีฉีกขาดมันก็ดูดอ่าดูดอากาศกับน้ำมันเข้า อ่า โดยไม่ผ่านกรองนะมันก็มีอาการวูบดับเพราะว่ารถบางตัวเนี่ยเห็นไหมกรองอากาศมันอยู่ด้านหน้าเนี่ย สลัดขี้โคลนขึ้นไป ข้อต่อกรองไม่ดีมันดูดน้ำเข้าก็มีอาการวูบดับ รวมไปจนถึงนะครับโอลิงหัวฉีดโอลิงหัวฉีดรั่วมันก็ดูดน้ำเข้าได้เช่นเดียวกันนะครับทุกท่านอ่ะนะอันนี้เราก็แนะนำให้ได้เพียงเท่านี้ถ้าท่านจะมาถามย้ำๆถามซ้ำๆว่ามันเกิดจากอะไรเกิดจากอะไรแล้วผมจะไปรู้ไหมล่ะ รถไม่ได้อยู่กับผมนี่ อ่าในเมื่อเราทำคลิปไปให้แล้วว่ารถโดนน้ำล้างรถรถมีอาการวูบดับให้แก้ไขตามนี้นะเคยทำหรือเปล่านะอ่าถ้าท่านไม่ทำท่านก็มาถามอย่างเงี้ยก็ไม่มีใครตอบท่านได้หรอกนะครับอ่าดังนั้น อ่ารถมีอาการวูบดับเมื่อโดนน้ำก็รื้อชุดสีออกทั้งหมดเลยฉีดน้ำใส่ อ่าถูกต้องไหมถ้ามันโดนจุดไหนแล้วมันวูบดับคุณก็ไปแก้จุดนั้นซะมันก็เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยนะครับทุกท่านนะเพราะว่าถ้าที่จะมานั่งถามอย่างเดียวทำคลิปให้ดูก็ไม่ดูก็อ่ะก็แล้วแต่ท่านเราก็ช่วยได้แค่นี้เอาคลิปนี้จบไว้เท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ